อะไรกันนี่ โค้ชโปแลนด์ เผยสภาพทีมก่อนเจอ ลูกยางสาวไทย เนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ทีมวอลเลย์บอลทีมชาติโปแลนด์ที่เตรียมจะลงทำการแข่งขันศึกลูกยางหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยก่อนเกมที่ทัพนักตบสาวโปจะประเดิมสนามนัดแรกด้วยการเจอกับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยในกลุ่ม สาม ทางด้านสเตฟานโน ลาวารินีหัวหน้าโค้ชชาวอิตาลีได้ออกมาเผยว่าทีมของเขานั้นจะเป็นการผสมระหว่างผู้เล่นตัวเก่าบางรายและบรรดาดาวรุ่ง แถมยังต้องขาดกำลังหลักจากปีที่แล้วอย่างโจอันนาโวลอสกัปตันทีม นาตาเลียเมดริด คลาวเดียอาลากิเยสกาสองตัวตบรวมถึงมาเรียสเตนเซลตัวรับอิสระ ผู้เล่นบางรายแจ้งว่าไม่พร้อมที่จะลงเล่นในฤดูกาลนี้บางคนไม่สามารถมาได้ด้วยเหตุผลด้านสุขภาพและบางคนก็เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ผมเคารพการตัดสินใจของพวกเขา ตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างทีมใหม่และเราต้องเน้นย้ำมากขึ้นเพื่อทดสอบว่าบรรดาผู้เล่นรุ่นใหม่พร้อมสำหรับการแข่งขันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พร้อมกันนี้โค้ชชาวอิตาลีได้เผยว่าทีมของเขาเพิ่งจะรวมตัวฝึกซ้อมกันเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมารวมถึงบรรดาผู้เล่นบางรายจะเดินทางมาสมทบกับทีมได้ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ สำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะประเดิมสนามนัดแรกพบกับโปแลนด์ในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา แฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง วี บี ที วี